สวัสดีค่ะร้อยตำรวจเอกหญิงวาวจุฑาแสงนภาค่ะตำแหน่งนะคะรองสารวัตรกลุ่มงานระบบวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์กองตำรวจสื่อสารค่ะตำแหน่งนะคะจะเป็นเกี่ยวกับฝ่ายอำนวยการค่ะและอีกหนึ่งหน้าที่นะคะก็เป็นทีมประชาสัมพันธ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะคอยประชาสัมพันธ์กลโกงของมิจฉาชีพให้ประชาชนได้รับรู้ค่ะและอีกหนึ่งหน้าที่นะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือช่วยเหลือน้องหมาจรค่ะ ค่ะเราก็กำลังจะไปหาพี่ออยนะคะเอาอาหารให้น้องๆกันค่ะ ไม่ใกล้เลยค่ะ <laughs> บ้านอยู่นนทบุรีค่ะพี่ออยอยู่ธัญบุรีคลอง6ค่ะถ้าอย่างเวลาที่ลูกตาลขับรถผ่านนะคะแล้วก็เจอน้องหมาจรอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าลูกหมาที่อยู่ริมถนนเนี่ยแต่เราก็ต้องดูก่อนนะคะว่าตรงนั้นอ่ะมันสามารถจอดได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะลูกตาลก็จะหาร้านสะดวกซื้อหรือว่าจะมีร้านไก่ทอดไก่ย่างแถวๆนั้นก็ซื้อไปให้น้องกินเลยค่ะ
ก็คือบ้านพี่ออยอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะบ้านพี่ออยอยู่ข้างใน
แค่หลังเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ผู้กองมาที่นี่บ่อยไหมคะ
ถ้ามาก็จะเป็นช่วงเทศกาลค่ะช่วงวันเกิดตัวเองวันเกิดคุณแม่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีเวลาว่างไม่ติดภารกิจก็จะเข้ามาตลอดค่ะ
อันนี้คือบ้านพี่ออยเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่คือบ้านพี่ออยเลยค่ะ
โอ้โหแล้วโหในนี้มีหมากี่ตัวคะเนี่ย
ข้างในน่าจะมีสักประมาณ40ตัวค่ะ พี่ออยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่ออยดูแลหมาคนเดียวเลยเหรอ40ตัว
ค่ะปกติพี่ก็จะหุงข้าวทำข้าวให้เขาคนเดียวแต่ว่าเวลาพี่ไม่อยู่ก็จะมีแม่ช่วยดู
ทำไมถึงต้องมาหาพี่ออยอะคะ
จะมีน้องตัวหนึ่งที่ชอบคือน้องหมวยใช่น้องหมวยจะน่ารักมากจะแบบภาพน้องหมวยก็จะเป็นไวรัลใช่ไหมคะพี่ออย
<laughs> เขาเป็นหมาแบบว่าเล็กๆก็เขาขี้เล่นมากเลยนะเคยพาไปออกกองด้วยแต่เนื่องจากพี่เลี้ยงระบบปิดเลยทำให้เขาไม่ค่อยคุ้นชินกับคนภายนอก
ค่ะ
คือเขาน่ารักเดี๋ยวเขาไปดูเดี๋ยวตานิดนึงเหมือนปลาดุกอ่ะ
ใช่
ได้ อยากเจอหมวยแล้วค่ะขอพี่ออยกับผู้กองพาไปเลยค่ะ
ค่ะ มา โอ้โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคนะโอเคนะ ทุกทีก็จะไปนั่งตรงนู้น
ได้ตรงนู้นได้เลยค่ะ
ใช่ ก็คือ
ปกติมาหมาลุมแบบนี้เลยไหม
ใช่ค่ะแบบนี้เลย
ว้าวแล้วทำอะไรบ้างอะคะ
เนี่ยค่ะก็จะให้นี่ชื่อคิ้วค่ะตัวนี้ชื่อคิ้ว
คิ้ว
ใช่เขามีคิ้ว ว่าไง ใจเย็น ใจเย็น
ผู้กองคะอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้สละเวลามาช่วยเหลือน้องหมาจรคะ
มันมีเรื่องราวตั้งแต่เด็กอะค่ะเพราะว่าตอนเด็กอะไปเจอไปวัดกับคุณแม่ค่ะแล้วก็ไปเจอคนอะเอาน้องหมามาปล่อยอย่างเล็กๆเลยอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ลืมตาเลย เราก็รู้สึกสะเทือนจิตใจมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกสงสารเขาเพราะว่าทุกชีวิตเขาก็รักตัวเองอะค่ะหลังจากนั้นมาก็เจอที่ไหนข้างถนนก็รีบแวะเซเว่นซื้อขนมให้เขาตลอดเลย
ผู้กองค่ะเริ่มรู้จักกับพี่ออยตั้งแต่ตอนไหน
ก็ติดตามพี่ออยมาจากเพจ Facebook เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าจะมีรูปน้องหมวยจะเห็นน้องหมวยอยู่แถวนี้ น้องหมวยจะเป็นน้องหมาที่หน้าตาน่ารักมากค่ะขาวๆมีลายจุดค่ะ
นู่นนู่นนู่นหมวย
ไหนไหนครับ
ถ่ายโฆษณาเลยนะคะพี่ออย
ของสสส รณรงค์การเลิกสูบบุหรี่
หมวย
ฮะเกี่ยวอะไรกับ
รณรงค์การเลิกสูบบุหรี่
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับหมวยอะครับ
ไปนั่งถือป้ายรูปปอดพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวหมวยกำลังจะมา
ได้
ว่า
อ๋
นี่ไง
ไง
อ
เนี่ย
อ๋อ
ไปนั่งถือแค่เนี้ยห
อุ้ย
อุ้ย
มวย
ใช่หมวยน่ารักมาก
เหมือนดาเมเชียเลย กูต้าเดี๋ยวนะคะ
หมวยเหรอ
กูเอากูต้าสตอรี่ค่ะ
ดังมากค่ะหมวยอ่ะ
คือ เขาเหมือนตุ๊กตาไง
ใช่
เขาน่ารักมาก
หมวยดังมาก
จริงเหรอพี่คือ
คือน่ารักมาก
รูปหมวยอะไปต่างประเทศเลยใช่ไหมคะที่คนแชร์ไปถึงต่างประเทศ
ใช่ นี่ภาพ หมวย เนี่ยเขาน่ารักมากเลยเนี่ยรูปพวกเนี้ยคือจะดังมาก
ใช่ดังมาก รูปนี้ดังมาก
นี่ไงตอนเล็ก
หนูก็เห็นจากเงี้ยแหละแล้วก็มาเห็นหมวย
ๆนี่ในภาพนี้
แล้วความรู้สึกแรกอะค่ะที่ผู้กองเข้ามาเห็นน้องหมาที่นี่อะค่ะ
ความรู้สึกแรกที่เข้ามาเห็นก็คือตอนแรกตกใจค่ะสมมติจะไปมูลนิธินะคะมูลนิธิเขาก็จะจัดเป็นส่วนใช่ไหมคะมีกรงอะไรเงี้ยแต่คือน้องอย่างนี้คือจะวิ่งเข้ามาหาเลยตอนแรกก็ตกใจแต่น้องใจดีทุกตัวค่ะแล้วน้องก็สะอาดพี่ออยดูแลดีมากค่ะ
แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวกับหมาจรที่ตอนนี้ยังอยู่ในใจของผู้กองไหมคะ
ที่หมู่บ้านเก่าแล้วกันนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ ผูกพันกับน้องหมาจรตัวหนึ่งเขาหลงพัดเข้ามาในหมู่บ้านค่ะ ช่วงนั้นเราก็ผูกพันเขามากให้อาหารเขาตลอดเขาจะเดินมาที่บ้านทุกวันนะคะเขาชื่อน้องเบคอนแล้วสักพักเนี่ยในหมู่บ้านนะก็มีกฎว่าห้ามให้หมาจรเข้ามาในหมู่บ้านเขาต้องกำจัดน้องหมาออกไปซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่อยู่เราก็หายเราไปฝึกอีก4 เดือนกลับมาอีกทีก็คือมารู้จากที่บ้านนะคะก็คือเขาได้เหมือนยิงยาสลบแล้วก็เอาน้องไปแล้วแต่คาดว่าน้องน่าจะไม่อยู่หรอกค่ะเพราะว่าถ้าไปปล่อยแถวนั้นก็คือ รถน่าจะชนน้องตายอยู่แล้วค่ะใช่ รู้สึกสะเทือนใจอะค่ะเพราะว่า โอ๊ยพูดแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> ค่ะประมาณนั้นค่ะเศร้า จริงๆ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ อยากดูแลเขาให้มากกว่านี้ค่ะ แล้วก็แบบว่า อาจจะพาเขาไป หาที่ที่อาจจะแบบ ที่ที่รับเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นน้องเขาคงไม่ตายอะค่ะ ทุกชีวิตก็คือรักชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่อยากให้เขาตาย ใช่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นด้วย อ้าว พี่อ้อยพี่อ้อย พี่อ้อยนึกว่าให้หนูไปขึ้นข้างหน้า
อ๋อให้ขึ้นไปเลยเหรอ นึกว่าเลี้ยวไปแล้วหยุดรอ
พี่อ้อยเล่นมุก
ไม่ใช่กะว่าจะรอตรงนี้ไง
โอเคค่ะ
อ่ะถือกระป๋องมาด้วย
พี่อ้อยสิกอง
ไปยัง คือพี่ก็เนี่ยขี่ตามทางตามอะไรที่มันเป็นกองขยะแต่ส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าเป็นตัวเมียพี่ทำหมันให้เขาแล้วนะ พี่ชาน เอาไหมนี่มาหาแม่มา
โอ้บุญรอดอยากกินอ่ะ
<laughs> เอาไหม เคี้ยวด้วยสิลูก น่ะเขาชอบไม่เคี้ยวเลยกลืน
ไม่เคี้ยวเลยอ่ะ
อ่ะเอาไหม เอาไหม
พี่ออยเจอกับผู้กองมานานยังคะ
ก็รู้จักกับน้องได้ประมาณ3 ปีแล้วค่ะที่เขามาช่วยเหลือน้องๆที่บ้านนะคะค่ะ
เจอผู้กองครั้งแรกรู้ไหมคะว่าเขาเป็นตำรวจ
ไม่รู้ค่ะนึกว่าอาจจะเป็นคนในวงการหรือเปล่าเพราะว่าน้องเขาเป็นคนสวยแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็ดีเพิ่งมารู้ที่หลังค่ะ
รู้ได้ยังไงคะ
รู้ผ่านสื่อโซเชียลเนี่ยค่ะเห็นรูปเขาว่าเขาเป็นหนูยศต้องร้อยโทนะตอนนี้เป็นร้อยตำรวจเอกละค่ะ
แล้วผู้กองอะค่ะมาช่วยอะไรพี่ออยบ้างอะคะ
คือส่วนมากที่มาที่บ้านเลยก็จะช่วยในด้านของอาหารเม็ดแล้วก็ข้าวสารแล้วก็อาจจะมีพวกขนมมาให้น้องๆด้วยและบางทีก็ช่วยเป็นค่าอาหารถ้าเกิดตัวเองไม่ได้มาก็บางทีก็จะโอนมาเป็นค่าอาหารคือถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยเหลือเราก็รับหมดเลยค่ะแล้วแต่จะสะดวกเป็นอะไรที่น้องๆจำเป็นมากสุดเลยก็จะเป็นข้าวสารอาหารเม็ด แล้วก็ไก่บดแต่ถ้าเกิดใครอยากจะมาเยี่ยมน้องๆที่บ้านก็มาได้ค่ะแต่ว่าต้องนัดวันล่วงหน้ากันนิดนึงเพราะว่าน้องๆที่บ้านแล้วก็น้องๆหมาจรข้างนอกรวมๆที่ดูแลอยู่ก็ประมาณ100 กว่าตัว ก็ฝากขอบคุณน้องลูกตาลแล้วก็คุณแม่ที่เขาช่วยเหลือแล้วก็เมตตาน้องๆที่บ้านพี่แล้วก็ การช่วยเหลือ ก็แผ่มาถึงน้องๆหมาจรรอบๆที่พี่ดูแลด้วยทำให้เขามีกินอิ่มท้องกันแล้วก็ไม่ต้องไปคุ้ยเขี่ยหาเศษอาหารเน่าเสียกินอิ่มท้องกันทั่วหน้าเลยค่ะแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็สุขทั้งผู้ให้ผู้รับเลยขอบคุณนะคะ
แล้วผู้กองจะทำแบบนี้จะช่วยเหลือน้องหมาแบบนี้จะมาหาพี่ออยแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่อะคะ
จนกว่าจะแก่กันไปข้างเลยค่ะ <laughs> ผูกพันนะคะผูกพันกับพี่ออยแล้วก็ผูกพันกับน้องหมาที่นี่ด้วยอยู่แล้วค่ะ